สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฉันมีเรื่องเล่ามาฝาก เรื่องที่ทำให้ฉันนอนไม่หลับมาหลายคืน ไม่ใช่แค่คืนเดียว หรือสองคืนนะคะ แต่เป็นหลายสัปดาห์ บางทีอาจจะเป็นเดือนด้วยซ้ำ มันเกี่ยวกับโรงเรียนเก่าที่ฉันเคยเรียน โรงเรียนที่ดูเหมือนจะปกติในตอนกลางวัน เด็กๆวิ่งเล่น ครูสอนหนังสือ เสียงหัวเราะดังทั่วโรงเรียน แต่พอตะวันตกดิน อะไรแปลกๆมันเริ่มเกิดขึ้น และเรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้มันคือหนึ่งในประสบการณ์ที่ฉันไม่มีวันลืม เสียงเปียโนตอนเที่ยงคืน ฉันชื่อแพรตอนนั้นฉันเรียนมัธยมปลายที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง โรงเรียนนี้เก่ามากค่ะ ตึกบางหลังมีอายุเป็นร้อยปีเขาว่ากันว่า ที่นี่เคยเป็นโรงพยาบาลทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มีคนตายเยอะมาก บางคนบอกว่า มีศพฝังอยู่ใต้ตึกเรียน แต่โรงเรียนไม่เคยบอกอะไรแบบนี้กับนักเรียนหรอกนะคะ เราแค่ได้ยินคำเล่าลือจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ว่าตอนกลางคืนบางทีจะมีเสียงฝีเท้าดังในโถงตึก ตึก ตึก หรือไม่ก็เสียงร้องไห้เบาๆ ฮือฮือ บางคนถึงขั้นบอกว่าเคยเห็นเอ งาคนยืนอยู่ที่หน้าต่าง แต่พอเข้าไปดูไม่มีอะไรเลย ฉันฟังแล้ว ก็ขำๆนะคะคิดว่าเป็นแค่เรื่องแต่ง จนกระทั่งฉันได้เจอกับตัวเอง ทุกอย่างเริ่มจากห้องดนตรีค่ะ ห้องนี้อยู่ชั้นสองของตึกเก่า ตึกที่เขาเรียกกันว่า ตึกแดง เพราะผนังมันเคยทาสีแดงเข้ม แต่ตอนนี้สีลอกจนเห็นอิฐข้างในห้องดนตรีเป็นห้องที่ไม่มีใครอยากเข้าข้างในมีเปียโนโบราณตัวหนึ่ง ตัวใหญ่สีดำสนิท คีย์เปียโนเหลืองกรัง บางคีย์ถึงขั้นหักไปแล้ว เขาว่ากันว่าเปียโนตัวนี้เคยเป็นของนักเรียนหญิงคนหนึ่ง ชื่อ พี่น้ำหวาน รุ่นพี่ที่เสียชีวิตในโรงเรียนนานมาแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเธอตายยังไง บางคนบอกว่าเธอฆ่าตัวตาย บางคนบอกว่าเธอถูกกฆ่า บางคนถึงขั้นเล่าว่า เธอถูกขังไว้ในห้องนั้น แล้วไม่มีใครช่วย แต่ที่ทุกคนพูดเหมือนกันคือทุกคืนวันพระจะมีคนได้ยินเสียงเปียโนดังจากห้องนั้น ติ้งต่องติ้ง ทั้งที่ประตูถูกล็อกแน่นหนา และไม่มีใครเข้าไปได้ ตอนแรกฉันไม่เชื่อหรอกค่ะคิดว่าเป็นแค่เรื่องแต่งของรุ่นพี่เอาไว้แกล้งรุ่นน้องให้กลัวเพื่อนฉันชื่อมิว มันเป็นคนชอบลองของชอบอะไรที่ท้าทาย วันหนึ่งตอนเย็น หลังเลิกเรียนมันชวนฉันกับเพื่อนอีกคนชื่อตาลไปนั่งคุยกันที่โถงหน้าห้องดนตรี มิวบอกว่า แพรลองฟังดูสิถ้ามีเสียงเปียโนจริงๆเราจะได้พิสูจน์ ฉันหัวเราะ บ้าเหรอมันจะมีได้ยังไง ตาละก็เห็นด้วยกับฉัน ใช่ๆอย่าไปยุ่งเลย แต่ลึกๆ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้ว่าคำเล่าลือมันจริงหรือเปล่า เรานั่งกันอยู่ตรงนั้นจนฟ้ามืดประมาณสองทุ่มลมเย็นๆพัดผ่านโถงตึกเสียงใบไม้เสียดสีกันดังกรอบแกรบ กรอบแกรบ ฉันเริ่มรู้สึกหนาวหนาว ไม่รู้ว่าเพราะลมหรืออะไร แล้วจู่ๆฉันได้ยินอะไรบางอย่าง ติ้ง เสียงเบามาก เหมือนมีคนกดคีย์เปียโนแค่ครั้งเดียว ฉันหันไปมองมิว ได้ยินไหม มิวมองหน้าฉัน พยักหน้า ตาลเริ่มตัวสั่น มันมาจากห้องดนตรีแน่ๆ ฉันพยายามข่มใจบอกตัวเองว่า คงลมพัดอะไรสักอย่าง แต่แล้วเสียงนั้นดังขึ้นอีก ติ้ง ต่องติ้ง คราวนี้ชัดเจนมาก มันเป็นทำนองแปลกๆ ช้าๆ ชวนขนลุกเหมือนมีคนนั่งเล่นจริงๆ มิวนักมันไม่กลัวอะไรเลยค่ะ มันลุกขึ้นแล้วบอกว่า ไปดูกันเถอะ ฉันดึงแขนมัน อย่า เย็นแล้วนะ ตาลร้องไห้เลย ฉันกลัวแล้วกลับกันเถอะ แต่มิวมันดื้อมาก แค่ไปดูเฉยๆ ไม่เป็นไรหรอก สุดท้ายตาละยอมตามงฉันเลยต้องไปด้วย ไม่อยากให้เพื่อนไปกันแค่สองคน เราสามคนเดินไปที่หน้าห้องดนตรี ประตูไม้เก่าๆถูกล็อกด้วยโซ่แน่นหนา มีแม่กุญแจตัวใหญ่ห้อยอยู่ มิวเอามือจับโซ่เขย่าเบาๆ ล็อกแน่นจริงๆ แต่ตอนนั้นเองเสียงเปียโนดังขึ้นอีกครั้ง ติ้งต่อง ติ้ง ดังมาจากข้างในชัดเจน ฉันถอยหลัง มันยังไงกันแน่เนี่ย มิวหันมามองฉัน แพรเสียงนี้มันไม่ใช่ลมแน่ๆ เรายืนนิ่งอยู่นานที่เสียงเปียโนยังคงดังต่อเนื่อง ทำนองมันเริ่มเร็วขึ้น ติ้งต่องติ้งต่อง เหมือนมีคนกำลังเล่นจริงๆ ตาลร้องไห้หนักขึ้น กลับกันเถอะฉันกลัวแล้ว ฉันก็อยากกลับเหมือนกัน แต่ก่อนที่เราจะเดินหนีเสียงเปียโนหยุดลงเงียบสนิท ฉันถอนหายใจ โล่งมากแล้ว แต่ทันใดนั้น มีเสียงกรีดดังลั่นจากในห้อง กรีดโดด ชัดเจนมาก ฉันตกใจจนขาแข็ง มิวก้มลงนั่งตาลวิ่งหนีไปเลย ฉันพยายามเรียกสติ สงบสงบนะแพร แต่หัวใจฉันเต้นแรงมาก เหมือนจะหลุดออกจากอก เราวิ่งตามตาลออกมาวิ่งลงบันไดตึกเก่า เสียงฝีเท้าของเราดังก้อง ตึกตักตึกตัก แต่ตอนวิ่งหน้าฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรตามมาเสียงฝีเท้าอีกชุดหนึ่ง ตึกตึก ช้ากว่าเรา แต่ชัดเจนมาก ฉันหันไปดูไม่มีอะไร หรือว่ามันตามเรามาจริงๆ หลังจากคืนนั้นเราไม่กล้าบอกใคร กลัวคนจะหาว่าเราแต่งเรื่อง แต่สิ่งแปลกๆมันเริ่มเกิดขึ้นกับเราทั้งสามคน เริ่มจากตาลก่อน มันเล่าให้ฟังว่า คืนต่อมามันฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนเก่าๆ ผมยาวปิดหน้า นั่งเล่นเปียโนในห้องมืดๆ แล้วจู่ๆผู้หญิงคนนั้นหันมามองตาขาวโพลน ไม่มีลูกตา ตาลตื่นขึ้นมากรีดลั่นบ้าน แม่มันต้องพาไปหาหมอ หมอบอกว่านอนไม่พอแต่ตาลยืนยัน มันไม่ใช่ฝันธรรมดา ส่วนมิวมันบอกว่าทุกครั้งที่มันเดินผ่านตึกเก่า มันรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามเสียงฝีเท้าดัง ตึกตึก แต่หันไปดูไม่มีอะไรเลย มีอยู่วันหนึ่ง มันละองหยุดเดิน แล้วฟังดีๆ เสียงฝีเท้ามันหยุดด้วย มิวตกใจมาก วิ่งกลับหอพักทันที หลังจากนั้นมันไม่กล้าเดินคนเดียวอีกเลย ส่วนฉัน ฉันเจออะไรที่แย่กว่านั้น คืนหนึ่งตอนตีสอง ฉันตื่นมาเพราะได้ยินเสียง ติ้งต่อง เสียงเปียโน ดังมาจากนอกหน้าต่าง ฉันอยู่หอพักชั้นสามนะคะ ทำไมถึงมีเสียงแบบนี้ได้ ฉันกลัวมาก แต่ก็รวบรวมความกล้า ค่อยๆเปิดม่านดูแล้วฉันเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างล่าง ใส่ชุดนักเรียนมองขึ้นมาที่ฉัน หน้าเธอซีดขาว ผมยาวปิดหน้า ฉันปิดม่านทันที หัวใจเต้นแรงมาก คืนนั้นฉันนอนไม่ได้เลย เพราะรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองฉันทั้งคืน หลังจากนั้นฉันตัดสินใจว่าต้องหาคำตอบว่าโรงเรียนนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ฉันชวนมิวไปห้องสมุดเก่า แต่คราวนี้มีเพื่อนใหม่ เพิ่มมาอีกคน ชื่อพี่โจ พี่โจเป็นรุ่นพี่ม หก เขาเป็นคนเงียบๆแต่รู้เรื่องโรงเรียนเยอะมาก เขาเคยบอกว่า ตึกแดงมีอะไรแปลกๆเยอะ ฉันเคยเห็นอะไรบางอย่างตอนอยู่เวร ฉันถามว่า อะไรเหรอพี่ เขาเงียบไปพักหนึ่งแล้วพูดว่า เงาคนแต่ไม่มีตัว เราสี่คนฉันมิวตาลแล้วก็พี่โจไปห้องสมุดเก่า ด้วยกันห้องสมุดนี้อยู่ชั้นล่างของตึกแดงกลิ่นฝุ่นคละคลุ้ง ชั้นหนังสือสูงจนมองไม่เห็นเพดาน เราค้นอยู่นาน จนเจอสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง เป็นของนักเรียนรุ่นเก่า เขียนด้วยลายมือหวัดๆ พี่น้ำหวานตายในห้องดนตรี เธอถูกขังไว้และว่าไม่มีใครช่วย ฉันอ่านแล้วขนลุก มีคนเขียนต่ออีกว่า เธอรักเปียโนมาก และเธอจะไม่ไปไหน ฉันเริ่มเข้าใจเสียงที่เราได้ยิน มันคือพี่น้ำหวานใช่ไหม แต่ที่ทำให้ฉันช็อกยิ่งกว่านั้น หน้าสุดท้ายของสมุด มีลายมือสั่นๆ เขียนไว้ว่า อย่าบอกใคร ไม่งั้นเธอจะตามมา ฉันปิดสมุดทันที แล้วรู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นๆเป่าที่ต้นคอ หันไปดู ไม่มีใคร มิวมองหน้าฉัน แพร เธอได้ยินอะไรไหม ฉันพยักหน้า เพราะตอนนั้น เสียงเปียโนดังขึ้นอีกครั้ง ติ้งต่อง ดังมาจากมุมห้องสมุด พี่โจลุกพรวด ออกไปเดี๋ยวนี้ เราโยนสมุดทิ้งแล้ววิ่งออกมาทันที หลังจากวันนั้นเรื่องมันไม่จบแค่นั้น ตาลเริ่มป่วย มันบอกว่าได้ยินเสียงเปียโนทุกคืน ติ้งต่อง ดังอยู่ในหัวแม้ว่าจะปิดหูก็ยังได้ยิน มันไปหาหมอ หมอบอกว่า หูอื้อ แต่ตาลยืนยันว่าไม่ใช่ มันคือเธอ เธอตามฉันมา สุดท้ายตาลต้องลาหยุดยาว แล้วย้ายโรงเรียนไปเลย มิวก็ไม่รอด วันหนึ่งมันโทรมาหาฉันตอนตีสาม แพรช่วยด้วย ฉันถามว่า อะไรเหรอ มันบอกว่าฉันเห็นเธอ เธอยืนอยู่หน้าประตูห้อง ฉันรีบไปหามิว พอไปถึงมันนั่งตัวสั่นอยู่มุมห้อง ประตูเปิดแง้ม แต่ไม่มีใคร มิวบอกว่า เธอเพิ่งเดินออกไป เธอหันมามองฉันแล้วยิ้ม ฉันพามิวไปนอนที่หอฉัน แต่คืนนั้น ฉันฝันเห็นผู้หญิงคนนั้น ด้วยเธอนั่งเล่นเปียโน แล้วหันมามองฉัน ปากเธอขยับเหมือนพูดว่า ทำไมต้องยุ่ง ส่วนพี่โจเขาหายไปเลยค่ะ หลังจากวันนั้นที่ห้องสมุด ไม่มีใครเห็นเขาอีก เพื่อนในห้องเขาบอกว่า พี่โจลาออกไปแล้ว แต่ฉันไม่เชื่อ เพราะกระเป๋าเขายังอยู่ที่โรงเรียน รองเท้ายังอยู่ในล็อกเกอร์ เขาจะหายไปไหนได้ หรือว่าพี่น้ำหวานพาเขาไป ฉันทนไม่ไหวแล้ว ต้องจบเรื่องนี้ ฉันตัดสินใจกลับไปที่ห้องดนตรีคนเดียว คืนวันพระฉันพกไฟฉายกับโทรศัพท์ไปเดินขึ้นตึกแดงตอนเที่ยงคืน ทุกอย่างเงียบมาก เสียงลมดัง วู ฉันยืนหน้าประตูห้องดนตรี โซ่ยังล็อกอยู่ ฉันสูดหายใจลึกๆ และตะโกนว่า พี่น้ำหวาน ถ้าพี่อยู่ที่นี่ออกมาคุยกับฉัน เงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว แต่ตอนหันหลังจะเดินกลับเสียงเปียโนดังขึ้น ติ้งต่องติ้ง ดังชัดมาก ฉันหันกลับไป โซ่ที่ล็อกประตูมันหลุดลงพื้น ประตูเปิดออกช้าๆ เอียด ฉันกลัวมาก แต่ก็เดินเข้าไปข้างในมืดสนิท ไฟฉายส่องไปที่เปียโนแล้ว ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ผมยาวปิดหน้ามือเธอกดคีย์เปียโน ติ้งต่อง ฉันพูดด้วยเสียงสั่น พี่น้ำหวาน ฉันขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ เธอหยุดเล่นหันหน้ามา หน้าเธอซีดขาว ตาขาวโพลน เธอยิ้มและพูดว่า สายไปแล้ว ฉันกรีด วิ่งออกมาเลย ไม่หันหลังกลับ ตั้งแต่วันนั้นฉันย้ายออกจากโรงเรียนนั้น แต่บางคืน ฉันยังได้ยินเสียงเปียโน ติ้งต่อง เบาๆ เหมือนมีคนเล่นอยู่ไกลๆ ฉันไม่รู้ว่าพี่น้ำหวานต้องการอะไร อยากให้เราเช่าวอยอ หรือแค่อยากให้รู้ว่าเธอยังอยู่ แต่ที่แน่ๆ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนั้น ฉันรู้สึกเหมือนเธอมองฉันอยู่จากที่ไหนสักแห่ง ทุกคนที่ฟังอยู่นะคะ คุณเคยได้ยินอะไรแปลกๆตอนกลางคืนบ้างไหม หรือว่าตอนนี้มีอะไรยืนอยู่ข้างหลังคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว ฝันดีนะคะ